สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เจอกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูกวางนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ แบบฝึกหัดท้าทายนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 35 36 นะคะ พร้อมแล้วมาลุยกันเลยนะคะ นักเรียนดูในหน้า 35 นะคะ จะมีแบบฝึกหัดท้าทายโดยให้นักเรียนนะคะ เติมคำตอบนะคะมาดูข้อที่1นะคะ แม่ค้าจัดปลาทู 24 ตัวใส่เข่งเป็นไงคะ เข่งละเท่าๆกันนะคะ ข้อแรกนะคะเขาบอกว่าถ้าจัดปลาทูแบบนี้ ดูนะปลาทูในเข่งมีกี่ตัวคะ3 ตัวใช่ไหมก็ถามว่าแม่ค้าต้องใช้เข่งกี่เข่งนะคะ อันที่2ค่ะ ถ้าจัดแบบนี้กี่ตัวคะ4 ตัวใช่ไหมแม่ค้าต้องใช้เข่งกี่เข่ง ข้อที่3ถ้าจัดแบบนี้กี่ตัวคะในเข่ง2 ตัวแม่ค้าต้องใช้เข่งเท่าไหร่นะคะกี่เข่งเนาะ ทีนี้ เรามาดูนะคะปลาทูทั้งหมด24 ตัวใช่ไหมคะดูข้อแรกนะคะจัดในเข่งแค่3 ตัว ก็จะได้ว่าเข่งที่1 3 ตัวเห็นไหมคะที่คุณครูทำสีขาวๆในเข่งที่1นะคะ เข่งที่2ค่ะ เข่งที่2อีก3 ตัวใส่เข้าไปในเข่งแบบนี้เนาะ เข่งที่3อีก3 ตัวนะคะเข่งที่4ค่ะเข่งที่5เข่งที่5นะคะเข่งที่6แล้วก็7แล้วก็8แสดงว่าถ้าจัดปลาทูเข่งละ3 ตัวแบบนี้นะคะแม่ค้าต้องใช้เข่งเท่าไหร่คะ8 เข่งนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่2นะคะถ้าจัดปลาทูแบบนี้กี่ตัวคะข้างใน1 2 3 4 4 ตัวใช่ไหมคะมาดูนะคะ4 ตัวเข่งที่1เห็นไหมคะก็จะใส่ปลาทูเข้าไป4 ตัวนะคะเข่งที่2นะคะใส่ปลาทูเข้าไป4 ตัวเข่งที่3นะคะเข่งที่4แล้วก็เข่งที่5แล้วก็เข่งที่6นั่นเองนะคะ4 ตัวเห็นไหมคะแสดงว่าตรงนี้ใช้เข่งไป6 เข่งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะถ้าจัดแบบนี้กี่ตัวคะข้างในเข่ง2 ตัวใช่ไหม2 ตัวมาดูนะคะใส่เข้าไป2 ตัวในเข่งที่1นะคะเข่งที่2เข่งที่3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็12แสดงว่าถ้าจัดปลาทู2 ตัวแม่ค้าจะต้องใช้เข่งเท่าไหร่คะ12 เข่งนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่2ด้านล่างนะคะด้านล่าง หนังสือนิทานเรื่องน้องกล้าพาเที่ยวสวนสัตว์นะคะมีทั้งหมด30 หน้านั่นเองนะคะนิดและจุ๋มอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกวันเลยนะคะทุกวันเขาบอกว่าอ่านหนังสือทุกวันนิดกับจุ๋มแสดงว่ามีตัวละคร2 ตัวนะคะ นิดเนี่ยอ่านได้วันละ5 หน้านะคะ5 หน้าจุ๋มอ่านได้วันละ6 หน้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้จบก่อนและจบก่อนกี่วันมาดูคำถามค่ะที่เขาจะให้เติมเขาถามว่านิดอ่านได้วันละ5 หน้าใช้เวลากี่วันคะ หนังสือมีทั้งหมด 30 หน้าใช่ไหมเขาบอกว่านิดใช้เวลา 5 หน้า จะใช้เวลากี่วันจึงจะอ่านจบนะ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาจำนวนหน้าคือ 30 หน้าใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วย วันละ 5 หน้า เราก็ไปดูการหารแบบนี้ไปดูสูตรคูณแม่ไหนคะแม่ 5 ใช่ไหม5คูณอะไรได้ 30 คะ5 6 30 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้นิดก็ใช้เวลาอ่าน 6 วันจึงจะอ่านจบนะคะ ต่อไปมาดูของจุ๋มค่ะ จุ๋มอ่านได้วันละ 6 หน้า เราก็เอา 30 ใช่ไหมคะจำนวนหน้าทั้งหมดหารด้วย 6 นั่นเองนะคะ หารด้วย 6 ก็ไปดูสูตรคูณแม่ไหนคะแม่ 6 ใช่ไหม6คูณอะไรได้ 30 คะ6 6 5 นั่นเองนะคะ ฉะนั้นจุ๋มใช้เวลา 5 วันจึงจะอ่านจบนะคะ และอีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าใครอ่านหนังสือเล่มนี้จบก่อนคะ ใครอ่านหนังสือเล่มนี้จบก่อนและจบก่อนกี่วัน ใครคะ จุ๋มอ่านจบก่อนใช่ไหมเพราะว่าจุ๋ม ใช้เวลาแค่ 5 วันนะคะ นิดใช้เวลา 6 วัน ถ้าอยากจะรู้ว่าจบก่อนกี่วัน เราก็เอา 6 ตรงนี้มาลบ 1 ก็จะได้คำตอบนะคะว่าจุ๋มอ่านหนังสือเล่มนี้จบก่อนและจบก่อน 1 วันนั่นเองนั่นก็คือ 6 วันลบ 5 วัน นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 3 ในหน้า 36 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ลองทำเพิ่มเติมนะคะ ลองทำดูนะคะ เขาบอกว่าครูมีคุกกี้ 20 ชิ้นนะคะ มีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรม 7 คนนะคะ 7 คน เรียนดูนะ มีนักเรียนคนที่ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ใช่ไหมคะ คนนี้คือคุณครูนะคะ นี่คุณครู มีนักเรียนมาช่วยทำกิจกรรม 7 คนนะคะ มาดูคำถามค่ะ ถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียนคนละ 1 ชิ้น ครูมีคุกกี้พอแจกหรือไม่คะ นักเรียน 7 คน คุกกี้มีเท่าไหร่เมื่อกี้ คุกกี้มี 20 ถ้าแจกให้คนละ 1 ชิ้นพอไหมคะ มีพอแจกนะคะ พอแจกเนาะ ถ้าครูแจกคุกกี้ให้นักเรียน 2 คน เอา 2 ชิ้น 7 คน 2 ชิ้น 7 คน 7 คน ถ้า 2 ชิ้นก็ลองเอา 2 มาคูณ 7 2 14 นั่นเอง ซึ่งคุกกี้ของเรามีทั้งหมด 20 ชิ้น พอไหมเอ่ย ก็พอนะคะ ข้อที่ 3 ถ้าคุกกี้ ถ้าแจกคุกกี้ให้นักเรียน 3 ชิ้น นักเรียนมี 7 คน คุกกี้คนละ 3 ชิ้น คุกกี้มีทั้งหมด 20 ใช่ไหมคะ 20 7 คน 7 คูณ 3 21 ชิ้นนั่นเอง จะพอแจกไหมคะ ไม่พอใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีแค่ 20 ชิ้น ถ้าแจกคนละ 3 ชิ้นเนี่ย ก็จะไม่พอแจกนะคะนักเรียนลองตอบคำถามเองซิข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ วันนี้คุณครูฝากอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้า 35 36 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็โพสต์ใต้โน้ตของคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูกวางฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ